ศิลปินระดับตำนานครับ ชรินทร์ นันทนาคร แม้ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จนต้องเลื่อนงานออกไป ล่าสุดครับกลับมาอีกครั้งในคอนเสิร์ต ชรินทร์ อิน คอนเสิร์ต หมายเลข 19 70 ปีที่โลกไม่ลืม โดยนำทัพศิลปินรับเชิญอาทิรวงทอง ทองลั่นทม อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี วงจันทร์ไพโรจน์และก็อีกมากมายครับ มาครวญเพลงต้นฉบับให้แฟนได้หายคิดถึง งานถูกจัดขึ้นในวันที่ 10 และ 11 ตุลาคม ณ หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้การจัดงานในรูปแบบเว้นระยะห่างทางสังคม
ดังอีกหน่อย
อ๋อ คนอยู่ใกล้บ้านคุณอานี่ก็เลย
ที่อยู่ไกลถึงข้าจะรอ แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักไม่ยอม ยามยาก
ความรักเอ่ยรักมาสายไป จึงมองไม่ หัวใจน้องพลอยไว้วัน
ผมพยายามที่จะให้มันดีกว่าเดิมแขกรับเชิญ
อา คนแรกเลย
โอ้ก็เราก็จะมี
อารวงทองทองลั่นทมศิลปินแห่งชาติใช่ไหมครับ
พวงทองสองทอง
ครับแล้วก็มี
คุณธนิตศรีกินดี
มาเป่าขลุ่ย
ก็จะมาแหมมีมาปอบคุย
ครับ
มีแฟนเยอะ
แล้วก็มีคุณอาวงจันทร์ไพโรจน์ครับ
<laughs> วงจันทร์ไพโรจน์ก็นี่ไม่ได้พบกันนาน
ครับ
นะก็คิดว่าแฟนๆก็คงจะคิดถึงวันนี้แบกมาแบบมาพิเศษเลย มีแฟนล่าหมา
<chuckles>
นอละอาจารย์กรรม สปายด้วยกัน
มีเพลงฮิตของคุณอา
ครับ
ด้วยเยอะเลยนะฮะ
ครับก็มัน แต่เพลงที่ มันต้องมี
ต้องมี ครับ
ผู้ชนะสิบทิศ
อา
เรือนแพ
มาตรการเรามีมาตรการในการดูแลผู้ชุมนุมยังไงคะ
ก็ เราก็จะปฏิบัติตามสบคทุกอย่างนะครับคืออย่างเช่นวันนี้แถลงข่าวเนี่ยก็มีการตรวจวัดไข้ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับมีติดสติกเกอร์ว่าใครตรวจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีการ เช็คอินนะครับลงชื่อ ก็ตามระเบียบเลยครับเข้าไปนั่งข้างในก็จะ อาจจะนั่งได้น้อยลงนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ